ตามอีกแล้วตามอีกแล้ว กัดกระเด็นเลย ส่งเลย ใหญ่ด้วยเหรอ
สวยใหญ่ ใช่ลูกได้ไซได้ไซได้ไซแล้วบอกแล้วบอกแล้วอย่าเชื่อ
เห็นมันขยับช้อนกัด เฮ้ย
สิบเอ็ดตัวแล้ว พี่ก็กลับบ้านสบายเลยปลาเต็มมือนี่แล้วผมไม่เอาสักตัวเลย
ชอบเลย
แหนมแตกหมดแล้วเนี่ย
วันนั้นก็แหนอย่างเงี้ยพี่ กัดเฉย กัดอยู่ข้างใน ช่อนกัด เฮ้ย กัดลูกปลาตีตุ๊บมากัดเลย <laughs> อากาศมันดิ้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 นเลยนะ
นะครับโบทแต้มแรก
แหนมสวยนะ
อืม กระสงตัวสวยเลยกระสง
วันหน้าไปเลี้ยงเลย กัดหนอนยางลุงแซมครับ
อืมหนอนยางทีเด็ด
เห็นมันกัดลูกปลาตุ๊บตุ๊บตุ๊บตีไปกัดเลย สงสัยงับโดนเบ็ดเลยครับดิ้นเลย
สายสวยมากนะครับหมายข้างทางนะครับ อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปลุง
สวยเลยครับ ได้ครับ ไปลูกปลาเห็นนะหนอนก็โดนเลยครับ
เดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวไล่ลูกปลาให้เห็นเรียบร้อยเสร็จหนอนครับ
เจอหนอนด้วย ไม่เหลือ
ไป
ต้องมีแหน่มีตัว
โอ้โห
ส่งย่อย
สงใหญ่ใหญ่มากเลยนี่
โอ้ยส่งไซโล
เออ
โอ้ยส่งไซโลครับมาเฉยเลย
สงใหญ่โอ้โห
หนอนยาง
หนอนยางลุงแซมครับ
โอ้ยหายากมากไซโล โอ้ย ใช้ดีใช้ดี ต้องกลับแล้วครับตัวนี้
ต้องกลับแล้ว ไซส์อย่างนี้หายากนะกระสง
หายากมากครับ
ไซโลได้เลยเนี่ยอ้วนตับเลย
โอ้โหกระสงไซโลครับดู อ้วนมาก กับ
ได้อิ่มอ่ะ
หนอนยางนะครับลุงแซม อือหือ
สุดจัด
เต็มอ้วนตับเลย
ดูดูดู โอ้โห
โอ้ย
ดีนะที่ลองอ่ะ จะขับเลยเข้าไปข้างในแล้ว
ก็รอรอดูก่อน
<laughs> มันสวยนะแหนกำลังแตก
งั้นอด มีช่องหน่อยยัดเข้าไป
กัดแล้วครับ
ฮะ มันใส่วิ่งอ่ะ ใส่วิ่งอยู่อ๋อกอ ย้อนเหรอ
ย้อน อะไรวะ คายมั้งวัดช้าไปหน่อย
กัดไม่โดนเหรอ
กัดโดนแต่ส่งยาวไปหน่อย
โอ้ปัดปีกเลย
กัดแน่นเหมือนกันเมื่อกี้
อ้าวเดี๋ยว นั่นไง
กัดกระเด็นเลย
อ้าว
เหยื่อกระเด็น
กระสงวะเนี่ย กระสง
ใหญ่เออใหญ่
อืม
อืมป้าขี้ นี่ผมใส่ท่านี้นี่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
ถอยที ห้าสี่สี่
เก็บเนื้อกันอยู่
ตายปะ ตายปะพี่หนึ่ง ตายไหม อือหือ
เอาได้ เรายิงได้
โอ้โห
ผมล็อกปลาช่อนครับ
ปลดล็อกปลาช่อนครับโดนแต่กระสงวันนี้ เคาะช้าๆให้มันรอให้มันไอ้นี่เลยอะ ผ้าผ้าจะแดงดิพี่
เช็ดหน่อย ไม่เป็นไรเอาไปเช็ดเท้าผ้าเช็ดมือแล้ว ผ้าเช็ดมือ เช็ดเลอะเช็ดเถอะเช็ดมือกัน เอามาเช็ดมือให้ โอเค
ปลดล็อกปลาช่อนแล้ววันนี้โดนแต่ปลากระสง
โดนแล้วครับปลดล็อกปลาช่อนแล้วครับเฮ้
เอาเชื่อ ตอนแรกกัดไม่โดนนะครับก็เลยตีไปใหม่แล้วก็เคาะให้ช้ากว่าเดิมเรียบร้อยเลย ปลดล็อกแล้ววันนี้โดนแต่กระสง
นะครับ โดนแล้วครับ สกิปปี้สามนิ้ว
สกิปปี้ครับบัดขึ้นมาแล้วมันหลุดบนฝั่ง
นี่ครับ กิปปี้สามนิ้วโอ้โห
อ่าฮะ ครับ วัดขึ้นมาแล้วมันหลุดบนฝั่งครับสามนิ้ว
นี่ ปลาบินอีกแล้วครับ <laughs> โอเคครับ
ปลาบิน บดปลาบินช่วงนี้ วัดให้บินอย่างเดียวครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปตามมันต่อ
เก็บครับตอนนี้เก็บเก็บ
ครับ ใหญ่ปะ เข้าไปได้แค่ไหน โดนตรงไหน
เห็นเส้นผมแล้วป่ะ เห็นเลย
ใต้ต้นมะพร้าวเลยเหรอ
เฮ้ยมันกัดมันกัดตรงข้างหน้าดอกจอกข้างหน้า นี่ริมนี้ริมนี้กัดกัดอยู่ริมนี้ กัดนี้ ริมนี้ออกข้างนอก
นี่เหรอ
อ่าแถวโล่งอ่ะกัดนี้ ตัด ต้องแล้วแหละตัด
ใหญ่ด้วยเหรอ ใหญ่ด้วยเหรอ
กันครับ เนี่ย เอาเลยเอาเลย สวยใหญ่เอาไปไปเลยไปลูกโอ้ได้ไซได้ไซได้ไซแล้วบอกแล้วบอกแล้วได้ไซ
เห็นมันขยับขยับอยู่ก็เลยช้าๆหน่อยโอ้โหนี่ฮะ
อืม ได้แล้วโดนจนได้ครับ
หนอนยางหางโบกครับผม ได้ไซส์เลยตัวนี้ไซส์สวย
ได้เก็บครับตัวนี้
ได้เก็บครับ
สองสามไม้โดนเลย
นี่ฮะหางโบก
โอ้โห ดูนะครับ
เป็นใส่ตะกั่วครับตะกั่วคล้องคล้องกับกิ๊บโอ้
ใช่ครับ อือหือ
ไปแล้ว
แรงดีจัดเลย
หาง เรียบร้อย
นี่ครับ
นี่ครับใส่ตะกั่วคล้อง
ท้อตะกั่วครับ
คล้องกับกิ๊บครับ ไม่ต้องร้อยสายครับ
ใช่ แจ๋วมากเลยไซส์สวยอ้วนเลย โอ้โห โบ๊ทหลายแต้มแล้ววันนี้เออ
เก็บครับวันนี้ ได้แล้วได้ปลาช่อนสองกระสงสองครับ
โอเคครับเก็บครับตัวนี้
โอเคครับผมตามชมต่อครับ กระสงเยอะเหรอ
ส่งไปเนี่ยโอ้โหไล่กันป๊อปป๊อปป๊อปอยู่งั้นอ่ะ
ผมตีไปไม้เดียวกันเลย
กันเลย
แต่ว่าสามสี่ตัวกระสงนั้นเลยนี่ฮะ
นี่ครับไซส์สวย
หางโบกลุงแซมครับขาวหางแดงตัวนี้ โอเคครับ
อืม
เหยื่อผมใหญ่จะกัดไหมเนี่ย
เอาเลย
แม่นยัง
เห็นไหมทำตูดอยู่ อ่า
หาย
เออ เรื่องมันดูดมันดันแล้วมันดูดออกเป็น นั่นไง ดูนะ โดนนะ
อยู่
โอ้ยกระส่งอีกแล้วครับโอ้ยกระส่งอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะโอ้โหกระสงทั้งกระสงอย่างเดียววันนี้
กระส่งอีกแล้วครับ
โอ้โห กระสงกี่ตัววันนี้ห้าหกตัว
กระส่งเพียบ
กระสงล้วนๆครับ
โอ้
อีกแล้วต้องส่งหน่อย
อ่า
ปากมันเล็ก กระสงอีกแล้ว
เนี่ย อีกส่งอีกแล้วนะครับ
เมื่อกี้พี่หนึ่งเพิ่งได้ไปผมโดนอีกตัวแล้วก็ส่ง
วันนี้โดนมันห้าหกตัวแล้วกระสง
โอ้นี้เจอกระสงกระสงเยอะมาก
ไอ้สกิปปี้สามนิ้ว
พี่กิปปี้สามนิ้วครับเนี่ย
นี่ครับหลักฐานได้อยู่เลย โอ้โห
ส่งหน่อย ส่งหน่อยครับแล้วก็วัดเรียบร้อยเลยครับเสร็จ ทะลุแก้มเลยตัวนี้เก็บไว้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตามดูกันต่อครับผม
เอา โอ้โห
ที่หนึ่งโดนกระสงอีกแล้วครับคลองนี้ก็ส่งทั้งคลองเลยมั้งเนี่ย
อืม
คลองนี้ก็ส่งทั้งคลองเลยมั้งเนี่ย
ใช่โอ้โห อือ
สกิปปี้สามนิ้ว
โดยแล้วครับเปลี่ยนเป็นสกิปปี้สามนิ้ว
เรียบร้อยเลยกระสงอีกแล้ว
กระส่งอีกแล้วครับวันนี้กระส่งเยอะจริงๆ
วัน วันนี้เจอทั้งวันเลยยังไม่เจอช่อนเลย
โอ้โห ตัวนี้ปล่อยครับเล็กปล่อยก่อนปล่อยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยไปครับถ่ายรูปก่อน อะไรอ่ะ
กัดดูกัดดูกัดดู ซับซับ
กระสงวะ
เหมือนกระส่งอีกแล้ว
ถ้ากระสงมันกัดแน่
นี่เป็นการสลิงเลย กันสลิงมันก็ออก
โอ้โห ต้องอยู่แล้วนะ อยู่ สงสงเหรอ ช่อนโอ้ย
อืม
หมานแท้วะคนนี้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วสกิปปี้ต่อหางอีกแล้ว
กิปปี้ครับ อือหือ เดี๋ยวห่างห่างนี่ข้างใน นี่มากไหม
<laughs>
นี่ครับโดยแล้วครับกิปปี้สามเซน
นี่ฮะโดนอีกแล้วครับ
ปลาช่อนมาแล้วนะครับ
สามนิ้ว
โอ้โห
<laughs>
ตัวกระส่งไปหลายตัว เต็มเลยครับลงไปโป๊ะ
เรียบร้อย เก็บตัวนี้เก็บ
นะเอาช่อนจนได้เก็บครับตัวนี้
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ เดี๋ยวเจอแต่กระสงนะกระสงเยอะ
เออ ไปดูครับนิ่งครับนิ่งกัน
ครับนิ่งครับนิ่ง คุยกับลากมะพร้าวอยู่เนี่ย โบ๊ะบางลงไปโบ๊ะเลยนะ
ตกใส่หัวมันอย่างนี้เอาตีผ่านไม่กี่ ตีเอาเลย
เต็มกระสอบอีกดิอย่างเงี้ย
นะครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
เอ แถม
ไม่ได้แล้วผมเอาตามก่อนไล่ตามก่อน ส่งไปก่อนครับส่งไปก่อน กระสงอีกแล้วครับโอ้โห
โคตรกระทง
ผมทำไมเจอแต่กระสงครับเนี่ย
โอ้ย
ส่งไปเลยนะเมื่อกี้ส่งก่อนเห็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บส่งไปเลยไปสับเสร็จแล้วสับเรียบร้อยเข้าโอ้โหเต็มเบ้าเลยนี่
อืม โคตรมันนะวันนี้
แล้วเก็บเหมือนเดิมครับตัวนี้
เก็บครับตัวนี้เก็บเก็บเก็บ
เข้าตาม นี่ครับ
นี่ครับมาอีกแล้วครับกระสง
<laughs>
ตัวที่เจ็ดที่แปดแล้วมันกระสง
ทั้งวันจริงๆเลยกระสง
ใช่ครับเนี่ยตัวสวยมากตัวอ้วนนะอ้วนทุกตัว
บ้านแพ้วกระสงเยอะมาก ครับ
ใช่ครับหมายธรรมชาตินะครับดูหมายหมาย
ผลงาน
ของธรรมชาตินะครับไม่ให้ล่องสวนนะครับ
อืม
ดู
ผลงานสกิปปี้สามนิ้วครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ
หรือบอกถ้าไอ ถ้าหางขาดแล้วหัวดีอยู่เก็บไว้ผมเลย
อืม ตามอีกแล้วตามอีกแล้ว พี่หนึ่ง กัดกระเด้งเลยอ่ะ โดนอีกแล้วนะ กัดเหยื่อกระเด็นเลยตรงเนี้ยตามมาอีกแล้ว กระสงครับกระสง ดูชิบเป่งเลยกระสง โคตรดุกระสงเหมือนกัน กัดแล้วครับ ตัวเล็กตัวเล็กกระสงเล็ก โอเคครับ ตอนนี้ขอปิดคลิปนะครับแบตหมดนะครับเดี๋ยวอาจจะตีต่ออีกนิดนึงครับถ้าเกิดได้ยังไงเดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ